สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง สิบ สมุนไพรไทยใกล้ตัวที่มีประโยชน์ที่ทุกคนควรรู้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สมุนไพรคือยาที่ได้มาจากพืชแร่ธาตุสัตว์ที่สามารถนำไปใช้เพื่อบำรุงร่างกายและรักษาโรค โดยอาจอยู่ในรูปแบบของอาหารยาแผนโบราณ หรืออาหารเสริมที่อาจสามารถช่วยบรรเทาอาการอักเสบ ชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ เสริมสุขภาพหัวใจ อาจลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง สมุนไพรแต่ละชนิดมีคุณประโยชน์ วิธีการใช้และปริมาณในการใช้ที่แตกต่างกัน หากใช้อย่างผิดวิธี หรือใช้ในปริมาณที่มากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับ สมุนไพรแต่ละชนิดมีสรรพคุณที่แตกต่างกัน ทั้งอาจช่วยรักษาโรคบรรเทาอาการ หรือใช้สำหรับบำรุงร่างกาย สมุนไพรที่นิยมใช้ในครัวเรือนดังนี้ หนึ่ง ขมิ้นชัน เป็นเครื่องเทศที่เป็นแหล่งของเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบรรเทาอาการอักเสบ จากการวิจัยในวารสาร Tradition and Complementary Medicine ประเทศเนเธอร์แลนด์ ปี พศ สองห้าหกศูนย์ ระบุว่า สารเคอร์คูมินอาจช่วยบรรเทาอาการปวด ต้านการอักเสบ และการรับประทานขมิ้น อาจช่วยป้องกันหรือชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ครับ สอง พริกแห้ง พริกสด พริกป่น เป็นแหล่งแคปไซซิน ซึ่งอาจช่วยเพิ่มการเผาผลาญ ทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้น จากงานวิจัยในวารสาร Open Heart ประเทศอังกฤษ ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุว่า แคปไซซิน อาจช่วยปรับปรุงสุขภาพหัวใจ เร่งการเผาผลาญ และอาจช่วยลดไขมันหน้าท้อง ลดความอยากอาหารได้ สาม อบเชย มีแคลอรี่ต่ำมาก อาจช่วยต้านการอักเสบจากสารอนุมูลอิสระ และช่วยต่อสู้แบคทีเรีย และจากงานวิจัยในวารสาร Pharmacognosy Research ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุว่า อบเชยอาจช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยเบาหวาน หรือมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคนี้ สี่ กระวาน มีแร่ธาตุสูงเช่นแมกนีเซียม สังกะสี อาจช่วยบรรเทาอาการท้องไส้ปั่นป่วน และจากการวิจัยในวารสาร Lipid in Health and Disease ประเทศอังกฤษ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุว่า กระวานมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด เช่น ฟีนอล เควอซิทิน เรสเวอราทรอล ที่อาจช่วยต้านการอักเสบ ท้องผูก ท้องเสีย อาการจุกเสียด โรคลมบ้าหมู โรคหัวใจและหลอดเลือดครับ ห้า กระเทียม เป็นแหล่งของอะลิซิน ที่อาจลดโอกาสเกิดโรคหัวใจ และจากงานวิจัยในวารสาร บี เอ็ม ซี Cardiovascular Disorder ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พบว่าการรับประทานกระเทียมเป็นประจำ อาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและลดความดันโลหิต ซึ่งลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด หก ขิง อาจช่วยบรรเทาอาการท้องอืดและบรรเทาอาการคลื่นไส้ จากงานวิจัยในวารสาร Gastroenterology Research and Practice ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่า ขิงอาจมีคุณสมบัติต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ และอาจลดความเสี่ยงเกิดโรคมะเร็งได้ เจ็ด สาระแหน่ มีฤทธิ์เย็น มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ดีต่อสุขภาพทางเดินอาหาร สุขภาพหัวใจ หลอดเลือดและปอด โดยอาจช่วยขยายหลอดลมทำให้หายใจสะดวกขึ้นเมื่อสูดดม นอกจากนี้สาระแหน่ยังอาจมีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อได้อีกด้วย แปด ผงยี่หร่า อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก อาจช่วยลดน้ำหนักได้ จากการศึกษาที่ถูกตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ Evidence-Based Complementary and Alternative Medicine ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในวารสาร บี เอ็ม ซี Complementary Medicine and Therapy ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่า ยี่หร่ามีฟีนอลิก ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดน้ำหนัก ควบคุมคอเลสเตอรอล และจัดการความเครียดได้ครับ เก้า ว่านหางจระเข้ อาจมีฤทธิ์ช่วยเร่งสมานแผล โดยเฉพาะแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก จากงานวิจัยในวารสาร Iranian Journal of Medical Science ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่า ว่านหางจระเข้สามารถเร่งสมานแผลไฟไหม้ได้ เมื่อเทียบกับยาทั่วไป นอกจากนี้ยังช่วยป้องกันรอยแดงอาการคันและอาการติดเชื้อ สิบ ฟ้าทลายโจร อาจมีคุณสมบัติช่วยรักษาโรคหลายชนิด จากงานวิจัยในวารสาร Asian Pacific Journal of Tropical Disease ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระบุว่า ฟ้าทลายโจรมีสารไดเทอร์ฟีน สารฟลาโวนอยด์ แซนโทน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่อาจใช้รักษาโรคหลายชนิด เช่นมะเร็ง เบาหวาน ความดันโลหิต แผลในกระเพาะ โรคเรื้อน หลอดลมอักเสบ โรคผิวหนัง ท้องอืด จุกเสียด ไข้หวัดใหญ่ ขอบคุณที่รับฟังข้อมูลดีๆกันจนจบนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ